สวัสดีค่ะ เพจเสื้อกล้ามเด็กชายนะคะ แม่นาก็มาโชว์ลายเสื้อนะคะ ใครชอบลายเสื้อไหนก็แคปรูปแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับแม่ๆที่รักลูกรักหลานนะคะ อยากให้ลูกให้หลานได้ใส่นะคะ เนื้อผ้าของเราเป็นผ้าคอตตอนผสมโพลีนะคะ ให้ความนิ่มเบาสบายนะคะ ผ้าไม่ย้วยผ้าอยู่ทรงนะคะ ซักแล้วไม่ต้องรีดค่ะ สีไม่ตก สีสันสดใสเหมาะมากกับเด็กๆนะคะ อยากได้เสื้อกล้ามหรือเสื้อแขนสั้นให้กับน้องๆหนูๆได้ใส่ ก็สามารถทักแชทมาแจ้งแม่นาได้เลยค่ะ การการอ่าการสั่งไม่ยากนะคะ สมมติว่าเอาลายนี้ก็ส่งลายนี้มาเลยค่ะ แล้วบอกว่าเอาเป็นเสื้อกล้ามหรือเสื้อแขนสั้นนะคะ แล้วก็บอกเราได้เลยว่าเอาไซส์ไหนนะคะ แม่นาจัดทำให้ตามออเดอร์นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ สั่งซื้อครบ ห้า ตัวฟรีค่าจัดส่งมูลค่า ห้าสิบ บาทนะคะ รีบสั่งเลยนะคะ หมดเขตถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน เอ้ย พฤษภาคมนะคะ หมดเขตวันที่ ห้า เดือน ห้า หกห้า นี้นะคะ รีบสั่งมาเลยนะคะ แม่นารอรับออเดอร์ให้นะคะ ก็จะส่งให้ตามคิวนะคะ ใครโอนเงินให้แม่นาก่อนแม่นาก็จะจัดทำให้ตามออเดอร์นั้นก่อนนะคะ ทำให้ตามคิวนะคะ ถ้าแม่นาจะส่งให้เรียบร้อยแล้ว แม่นาก็จะส่งเลขพัสดุให้ในแชทนะคะ แม่นาจะส่งเลขพัสดุให้ในแชทเท่านั้น ถ้าบ้านไหนยังไม่ได้รบกวนรอหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เสื้อกล้ามของเราขายดีมากค่ะ เพราะว่าแม่ๆเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกๆใส่แล้วก็ชอบ เขาไม่หงุดหงิด เขาไม่ร้อน เขาไม่อบอ้าวมากจนเกินไป คือเสื้อผ้าเขาระบายอากาศได้ดีนะคะ ขนาดลูกชายแม่นาทั้งสองคน เขายังชอบเลยค่ะ เขาชอบใส่มาก ยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ